วันจันทร์ที่ 9 ตุลาคม 2566 ครับ เรื่องของสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสวันเวลาผ่านมาแล้ว 2 วันเศษๆนะครับ ถ้าดูเป็นจำนวนชั่วโมงณขณะนี้ก็ประมาณสัก 60 ชั่วโมงได้แล้วครับ หลังจากทางกลุ่มฮามาสของปาเลสไตน์ได้เริ่มถล่มอิสราเอลมาตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ประมาณสัก 6 โมงเช้าตามเวลาในท้องถิ่นของวันที่ 7 ตุลาคม 66 นะครับ ซึ่งตัวเลขของผู้เสียชีวิต2ฝั่งก็แน่นอนครับเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวไปด้วย ฝั่งของอิสราเอลเนี่ยมีการรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตเข้ามาคือ700กว่าคนขณะที่ฝั่งของปาเลสไตน์มีผู้เสียชีวิตประมาณ400กว่าคนดังนั้นรวม2พื้นที่เข้าด้วยกันมีผู้เสียชีวิตจากการปะทะกันรอบล่าสุดซึ่งเป็นการปะทะกันครั้งรุนแรงที่สุดในรอบประมาณ50ปีเท่าที่ไม่เคยมีการสู้รบกันมาเนี่ยนะครับ มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 1,100 คนแล้วครับแล้วปรากฏว่าจาก 1,100 คนที่ว่านี้มีคนไทยเสียชีวิตด้วยเท่าที่กระทรวงการต่างประเทศรายงานมาช่วงประมาณเที่ยงเนี่ยนะครับอยู่ที่ 12 คนและมีคนไทยบาดเจ็บเพิ่มขึ้นอีก1จาก8เป็น9แล้วก็มีตัวเลขของคนไทยโดนจับไปเป็นตัวประกันอยู่ที่ 11 คนด้วยกันครับ ทีนี้ก่อนจะพาไปดูเรื่องแนวทางในการช่วยเหลือคนไทยออกมาจากอิสราเอลสำหรับคนที่แสดงความประสงค์ต้องการเดินทางกลับประเทศไทยผมขอพาไปดูต้นสายปลายเหตุก่อนนะครับเอาละหลักใหญ่ใจความเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือไม่ว่าจะเป็นปาเลสไตน์ไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลสู้รบกันมาอย่างยาวนานเป็นร้อยปีเป็นพันปีแล้วแต่ว่าคุณจะย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ยาวนานแค่ไหนแต่หลักใหญ่ใจความก็คือเป็นการแย่งดินแดนกันนั่นแหละครับด้านหนึ่งพอชาวยิวอิสราเอลเข้ามาก็มีการผลักดันชาวปาเลสไตน์เนี่ยให้เหลือพื้นที่ที่ของเดิมเคยอยู่ตรงนั้นให้แคบลงแคบลงจนกระทั่งเหลือบริเวณฉนวนกาซาซึ่งมีพื้นที่ประมาณ360ตารางกิโลเมตรซึ่งก็เล็กกว่าจังหวัดสมุทรสงครามบ้านเราซะอีกครับแล้วก็มีผู้คนไปอยู่ประมาณสัก 2,300,000 คนซึ่งก็มีการสู้รบกันมาอย่างต่อเนื่องบริเวณฉนวนกาซากับพื้นที่อิสราเอลซึ่งอยู่ติดกับฉนวนกาซาแต่คำถามสำคัญก็คือในเมื่อมีการสู้รบกันมายาวนานหลายสิบปีแล้วด้านหนึ่งก็มีการสูญเสียกันมาอย่างต่อเนื่องแต่อะไรทำให้กลุ่มฮามาสเป็นฟางเส้นสุดท้ายทำให้เขาตัดสินใจระดมยิงจรวดแล้วก็ขีปนาวุธชุดใหญ่ประมาณ 5,000 ลูกเข้าถล่มอิสราเอลช่วงเช้าตรู่ของวันที่ 7 ตุลาคม 66 วันนี้ผมไปสอบถามแล้วก็พูดคุยนะครับกับทางผู้เชี่ยวชาญเรื่องของตะวันออกกลางมาในรายการคนชนข่าวก็คืออาจารย์มาโนชอารีฮะ อาจารย์อยู่ที่ภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอาจารย์บอกเอาไว้แบบนี้คือมีประมาณ 3-4 เหตุผลว่าทำไมทางกลุ่มฮามาสต้องมายิงถล่มใส่อิสราเอลในวันที่ 7 ตุลาคมด้วย เหตุผลอย่างแรกเลยนะครับคือทางด้านโฆษกของกลุ่มฮามาสเขาใช้คำว่าปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในวันที่7ตุลาคมเนี่ยเป็นปฏิบัติการพายุแห่งมัสยิดอัลอักซอถ้าใครยังจำกันได้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่นานนี้นะครับที่ทางด้านของกลุ่มชาวยิวอิสราเอลเนี่ยมีการเข้าไปประกอบพิธีในมัสยิดอัลอักซอแล้วตอนนั้นก็มีการประท้วงกันครึกโครมใหญ่โตมากๆยังไม่พอครับยังเกิดกรณีวันที่7ตุลาคมเนี่ยครบรอบ50ปีพอดิบพอดีเลยนะครับของเหตุการณ์สู้รบกันเป็นสงครามระหว่างอาหรับกับอิสราเอลเมื่อปีค.ศ. 1973 ก็ครบ50ปีพอดีแล้วยังไม่พอครับอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญมากๆเช่นเดียวกันปรากฏว่าในช่วงระยะเวลานี้ครับพี่ใหญ่ของตะวันออกกลางก็คือซาอุดิอาระเบียมีความพยายามในการจะไปปรับความสัมพันธ์กับอิสราเอลซึ่งทำให้กลุ่มฮามาสไม่พอใจแล้วก็มองว่าอาจจะทำให้ทางด้านของประเทศในอาหรับนั้นอาจจะลืมกลุ่มฮามาสไปตรงส่วนนี้เองก็เลยกลายเป็นเหตุผลว่าทำไมฮามาสถึงเลือกวันที่7ตุลาคมมาใช้ในการก่อเหตุที่นำมาสู่การประกาศสงครามของอิสราเอลแล้วทีนี้คำถามสำคัญถัดมาก็คือแล้วบรรดาตัวประกันที่ถูกจับกุมตัวไปเนี่ยมีทั้งชาวอิสราเอลด้วยมีทั้งชาวต่างชาติที่รวมถึงคนไทยด้วยประมาณสัก100คนเป้าหมายสำคัญของการจับตัวไปนี้คืออะไรกันแน่ในมุมอาจารย์มาโนชมองแบบนี้ครับด้านหนึ่งกลุ่มฮามาสอาจจะต้องการเรียกร้องความสนใจจากประชาคมโลกว่าประชาคมโลกเนี่ยกำลังลืมเลือนแนวทางในการแก้ไขปัญหาพื้นที่ข้อพิพาทระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลที่ใช้ชื่อว่า Two State Solution อยู่คือ Two State Solution ที่ว่านี้ต้องให้ความสำคัญทั้งรัฐปาเลสไตน์ด้วยแล้วก็รัฐอิสราเอลด้วยแต่มาระยะหลังฮามาสรู้สึกว่าประชาคมโลกกำลังลืมเลือนแนวทางที่ว่านี้ไปเพราะฉะนั้นจึงต้องการเรียกร้องความสนใจจากประชาคมโลก อีกด้านหนึ่งครับอาจารย์สราวุธอาลีมองว่าการที่ทางกลุ่มฮามาสจับตัวประกันไปร่วม100คนเนี่ยสาเหตุส่วนหนึ่งอาจจะต้องการเจรจาต่อรองกับทางด้านของอิสราเอลเพราะว่าก่อนหน้านี้อิสราเอลก็มีการจับตัวชาวปาเลสไตน์ขังคุกอยู่ที่อิสราเอลด้วยดังนั้น เป้าหมายสำคัญของฮามาสอาจจะต้องการใช้ตัวประกันที่เป็นชาวอิสราเอลนี่แหละมาเจรจาต่อรองกับชาวอิสราเอลขอให้ทำการปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่ถูกอิสราเอลจับกุมตัวอยู่คำถามก็ตามมาอยู่แล้วครับแล้วแบบนี้ทำไมต้องมีการจับกุมพลเรือนของชาวต่างชาติที่ไปทำงานในอิสราเอลด้วยเรียกได้ว่าเป็นการกวาดต้อนไปทั้งหมดเนี่ยในมุมอาจารย์สราวุธก็มองแบบนี้ อาจจะต้องการเป็นข่าวให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเพราะถ้าเกิดมีการสู้รบกันไปมาระหว่างปาเลสไตน์อิสราเอลมีการจับตัวกันไปมาระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ก็จะเป็นเพียงแค่ข่าวในประเทศเป็นข่าวต่างประเทศสำหรับประเทศอื่นเท่านั้นแต่จะไม่ถึงขั้นมีการรายงานข่าวครึกโครมไปทั่วโลกนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญฮะดังนั้นเดี๋ยวจับตาดูต่อไปนะครับเรื่องความพยายามในการแก้ไขปัญหานี้เพราะล่าสุดเลยครับผมได้มีโอกาสพูดคุยแล้วก็สอบถามนะครับกับคนไทยที่ประเทศอิสราเอลไปชื่อว่าคุณนานาเขาบอกว่าณวันนี้เลยเนี่ยด้านหนึ่งอิสราเอลยังคงใช้มาตรการคล้ายกับช่วงโควิด -19 ก็คือการล็อกดาวน์อยู่มีการใช้เคอร์ฟิวห้ามประชาชนออกนอกเคหสถานหลัง 5 โมงเย็นเพราะณขณะนี้อิสราเอลมีการระดมทหารสำรองประมาณ 100,000 นายนะครับพร้อมๆกับการประกาศว่าเขาจะมีการขุดรากถอนโคนฮามาสขณะที่ฮามาสก็มีการประกาศตอบโต้อิสราเอลกลับเหมือนกันว่าเขาจะยุติการยึดครองพื้นที่ของอิสราเอลให้ได้คือต่างคนจะมีการผลักกันไปให้ออกจากพื้นที่ให้ราบพนาศูนย์ไปให้ได้ฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับตกลงโอกาสในการเจรจาจะเป็นไปได้ไหมหรือต้องสู้รบให้หักกันไปข้างหนึ่ง ชาติใดชาติหนึ่งต้องหายไปจากแผนที่โลกหรืออย่างไรหรือมีโอกาสที่จะมีคนกลางเกิดขึ้นมาได้หรือไม่เพราะว่าด้านหนึ่งตุรกีเนี่ยเสนอตัวไปเป็นคนกลางในการเจรจาระหว่างฮามาสกับอิสราเอลแต่ก็เกิดดูจากประวัติศาสตร์แล้วเหมือนโอกาสในการเจรจานั้นจะเกิดขึ้นได้ถ้าคนกลางเป็นประเทศอียิปต์จะมีโอกาสได้มากกว่านะครับทีนี้กลับมาว่ากันเรื่องของการช่วยเหลือคนไทยกันต่อย้ำอีกทีว่าณเวลานี้เนี่ยมีคนไทยแจ้งความประสงค์ในการเดินทางกลับประเทศตอนแรกก็คืออยู่ที่ 1,099 คนแต่ตัวเลขล่าสุดณเวลานี้ที่มีการรายงานมาเพิ่มมากขึ้นกลายเป็นประมาณ 1,400 คนแล้วนะครับ โดยทางด้านคุณจักรพงษ์แสงมณีครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็บอกนะครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ในประเทศอิสราเอลณเวลานี้เรื่องการนำคนไทยกลับประเทศไทยเราได้มีการติดต่อทุกช่องทางแล้วทีนี้เองเพื่อความปลอดภัยขั้นสูงสุดต้องรอการอนุญาตจากทางอิสราเอลก่อนรวมไปถึงการติดต่อไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเอกชนแบบเช่าเหมาลำรวมไปถึงเครื่องบินของกองทัพอากาศด้วยโดยคาดการเอาไว้ว่าคนไทยกลุ่มแรกที่จะสามารถออกมาจากอิสราเอลได้จะเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บให้ออกมาจากพื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนคาดว่าจะเดินทางออกมาจากอิสราเอลได้คือวันที่ 11 ตุลาคมนี้นะครับวันพุธนี้แล้วนะครับแล้วก็จะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยในวันที่ 12 ตุลาคมประมาณ 15 คนก่อนซึ่งเป็นกลุ่มแรกที่ทางสถานทูตยืนยันว่าสามารถเดินทางได้ก็จะเดินทางก่อนเมื่อเดินทางมาถึง 3 กระทรวงคือแรงงานสาธารณสุขและพัฒนาสังคมก็เตรียมความพร้อมในการรับคนไทยกลุ่มนี้แล้วพอมาถึงไทยจะมีการตรวจทุกอย่างทั้งเรื่องร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจ ส่วนเรื่องตัวประกันกระทรวงการต่างประเทศไม่ได้นิ่งนอนใจครับประสานกับสถานทูตไทยในแต่ละประเทศที่มีความสัมพันธ์กับประเทศที่จับตัวประกันไปนั่นก็คือประเทศไหนมีความสัมพันธ์กับชาวปาเลสไตน์ทางด้านกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ติดต่ออ้อมผ่านประเทศนั้นให้ส่งสารเนี่ยไปถึงชาวปาเลสไตน์ให้ได้ครับเพื่อสนับสนุนให้มีการปล่อยตัวพลเรือนผู้บริสุทธิ์ ท่านทูตไทยที่มาเลเซียก็ได้พบทูตปาเลสไตน์ที่นั่นเพื่อแจ้งความกังวลของไทยและขอให้ดำเนินการปล่อยตัวพี่น้องประชาชนที่ถูกจับตัวไปซึ่งจากการพูดคุยกับหลายประเทศก็มีสัญญาณบวกนะครับ ส่วนนักเรียนไทย80คนท่านทูตยืนยันว่าปลอดภัยทุกคนฮะ ทีนี้เรื่องของตัวเลขผู้เสียชีวิตผมขออธิบายเพิ่มเติมหน่อยบางคนอาจจะสงสัยนะครับ คือตอนแรกเนี่ยอย่างที่บอกไปอิสราเอลเนี่ยโดนทางด้านของกลุ่มฮามาส ซึ่งเป็นชาวปาเลสไตน์ติดอาวุธยิงจรวดเข้ามาถล่มก่อนตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ของวันที่7ตุลาคมซึ่ง หลายคนที่ติดตามการสู้รบระหว่างฮามาสกับอิสราเอลมาโดยตลอดท่านจะทราบดีครับว่าอิสราเอลเนี่ยเขามีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เรียกได้ว่าล้ำหน้าสุดของโลกระบบหนึ่งนั่นก็คือไอออนโดมเรียกได้ว่าแทบจะเป็นการสแกนท้องฟ้าเลยครับอะไรที่เป็นวัตถุที่มันแปลกปลอมเข้ามาจะลงจรวดโดรนเนี่ยไอออนโดมยิงตกเรียบฮะแล้วสามารถยิงได้พร้อมๆกันเนี่ยหลายจรวดหลายขีปนาวุธหลายอันมากแต่ด้วยความที่ครั้งนี้ฮามาสเนี่ยเขายิงขีปนาวุธเข้ามา 5,000 ลูกไอออนโดมเองก็ยิงถล่มไม่ไหวเหมือนกันก็มีบางลูกในเล็ดลอดตกเข้ามาในเมืองแม้กระทั่งในเมืองหลวงอย่างกรุงเทลอาวีฟด้านหนึ่งเนี่ยอาจจะมีผู้เสียชีวิตที่เกิดขึ้นจากการโดนถล่มด้วยขีปนาวุธแต่หลักๆแล้วปรากฏว่าผู้เสียชีวิตที่เกิดขึ้นแล้วเป็นตัวเลขที่มีการรายงานเข้ามานั้นเกิดจากการโดนกราดยิงทีหลังนะครับเพราะหลังจากทางด้านของกลุ่มฮามาสยิงขีปนาวุธมาใส่อิสราเอลแล้วส่งกองกำลังภาคพื้นดินนั่งมอเตอร์ไซค์นั่งรถยนต์แทรกซึมเข้ามาทางตอนใต้ของอิสราเอลครับแล้วจากนั้นก็ไปกราดยิงตามเมืองต่างๆเราจึงได้เห็นภาพที่น่าสลดใจเป็นอย่างยิ่งที่มีชาวเมืองชาวต่างชาติหลายคนไปเสียชีวิตกันอยู่เต็มท้องถนนไปหมดในบางเมืองแล้วจุดหนึ่งของอิสราเอลที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดจากตัวเลขณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ700คนที่เสียชีวิตอิสราเอลปรากฏว่าอิสราเอลเขามีการจัดงานเทศกาลดนตรีขึ้นบริเวณภาคใต้ของเขาครับแล้วจุดการจัดงานเทศกาลดนตรีที่ว่านี้มีผู้เสียชีวิตมากถึง260 คนเลยนะครับคือประมาณ1ใน3ของผู้เสียชีวิตทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ในช่วง2วันนี้เนี่ยไปอยู่ที่เทศกาลดนตรีนี่แหละครับแล้วจากนั้นทางกลุ่มฮามาสเอาล่ะเจอใครก็มีการกวาดต้อนแล้วก็จับเอาไว้เป็นตัวประกันนำกลับไปที่ฉนวนกาซา ซึ่งตามรายงานข่าวก็คือนำกลับไปจับกุมตัวเอาไว้เนี่ยอยู่ประมาณ2จุดของฉนวนกาซาด้วยกันแต่ณขณะนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับชะตากรรมของบรรดาตัวประกันที่มีประมาณ100คนที่ฉนวนกาซาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเพราะด้านหนึ่งก็มีความพยายามในการเจรจาแต่อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกับว่าทางด้านของอิสราเอลเองก็เตรียมกองกำลังชุดใหญ่มีการไปเกณฑ์ทหารสำรองมีการเตรียมความพร้อมเรื่องของยุทโธปกรณ์แล้วณขณะนี้ครับก็มีการใช้กำลังภาคพื้นดินเนี่ยพยายามที่จะมีการยึดพื้นที่บริเวณตอนใต้เมืองสำคัญสำคัญซึ่งอยู่บริเวณพรมแดนฉนวนกาซาเนี่ย CNN รายงานว่าสามารถยึดคืนกลับมาได้หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะจบแค่นี้ไหมหรืออิสราเอลจะมีการส่งกองกำลังภาคพื้นดินบุกเข้าไปภายในฉนวนกาซาเลยหรือเปล่าอันนี้จับตาดูให้ดีครับเพราะถ้าสมมติต้องการจะไปช่วยตัวประกันจริงๆเนี่ยการโจมตีทางอากาศจะด้วยขีปนาวุธจะด้วยโดรนเนี่ยไม่ใช่คำตอบฮะเพราะช่วยตัวประกันออกมาไม่ได้ต้องส่งกองกำลังภาคพื้นดินเข้าไปเท่านั้นแต่อีกด้านหนึ่งถ้าหากสมมุติสามารถเจรจาตกลงกันได้แล้วทางกลุ่มฮามาสสามารถปล่อยตัวประกันออกมาได้อย่างปลอดภัยก็อาจจะทำให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะครับอันนี้คือเรื่องของจำนวนผู้เสียชีวิตและการจับกุมตัวประกันไปว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรอย่างไรนะครับทีนี้มาว่ากันต่อ เรื่องของเครื่องบินที่จะมีการพาตัวคนไทยที่โดนจับเอาไว้เป็นตัวประกันกลับมาให้ได้เนี่ย ด้วยความที่คนไทยส่วนใหญ่ที่ถูกจับไปเนี่ยก็จะเป็นแรงงานในภาคเกษตรกรรมที่เขาไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลจริงๆจำนวนของคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลเนี่ยมีประมาณ 30,000 คนนะครับแต่เป็นคนไทยซึ่งอยู่ในจุดพื้นที่เสี่ยงก็คือบรรดาเมืองของอิสราเอลทางตอนใต้ที่อยู่ติดกับฉนวนกาซาจะมีประมาณสัก 5,000 คนได้ครับแล้วณขณะนี้ก็มีคนไทยแจ้งความประสงค์เดินทางกลับประเทศแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 1,400 คนวันนี้ทางรัฐมนตรีกลาโหมครับคุณสุทินคลังแสงก็มีการแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมเรื่องนี้ร่วมกับกองทัพไทยกองทัพอากาศกระทรวงการต่างประเทศโดยเตรียมเครื่องบินเอาไว้ทั้งหมด 6 ลำด้วยกันเป็น Airbus 340 นะครับ 1 ลำแล้วก็ C-130 อีก 5 ลำด้วยกันครับแล้วพร้อมปฏิบัติงานทันทีตลอด 24 ชั่วโมงขอเพียงแค่ทางการอิสราเอลมีการอนุญาตเท่านั้นย้ำว่าต้องรอรัฐบาลอิสราเอลอนุญาตก่อนและอำนวยความสะดวกให้ซึ่งขณะนี้กระทรวงการต่างประเทศอยู่ระหว่างการประสานงานซึ่งหากกระทรวงการต่างประเทศได้ข้อสรุปเมื่อไหร่ทางกองทัพไทยก็มีความพร้อมแล้วขณะนี้ไม่สามารถคำนวณได้ว่าสถานการณ์จะรุนแรงขึ้นหรือเบาลงหรือไม่แต่ก็ยอมรับว่าถ้าหากคนไทยทั้งหมดเกือบ 30,000 คนประสงค์จะเดินทางกลับกองทัพไทยก็อาจจะไม่สามารถรองรับได้หมดแต่จะมีการประสานสายการบินพาณิชย์โดยเฉพาะการบินไทยให้นำคนไทยกลับมาให้ได้ทั้งหมดถ้าเกิดเหตุการณ์รุนแรงมากขึ้นกว่านี้แล้วทางคนไทยทั้งหมดต้องการจะเดินทางกลับประเทศนะครับ ขณะเดียวกันการรองรับการเดินทางกลับนั้นตอน1เที่ยวจะได้ประมาณอยู่ที่500คนคุณสุทินยืนยันนะครับถ้ายังเป็นจำนวนนี้ก็ยังสามารถนำคนไทยกลับมาได้ตามศักยภาพอยู่ครับแต่ถ้าหากสถานการณ์รุนแรงเข้าขั้นวิกฤตอาจใช้วิธีเช่าเหมาลำเครื่องบินพาณิชย์แทนซึ่งน่านฟ้าอิสราเอลตอนนี้ไม่ได้มีการประกาศปิดน่านฟ้านะครับเครื่องบินยังสามารถลงที่ประเทศอิสราเอลได้ซึ่งถ้าหากไม่สามารถลงที่อิสราเอลได้ก็จะไปลงประเทศข้างเคียงแทนนะครับนั่นก็คืออาจจะเป็นอียิปต์ซาอุดิอาระเบียหรือว่าทางจอร์แดน ส่วนเรื่องความปลอดภัยจากการสู้รบอยู่ระหว่างการประสานงานอยู่นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับคุณสุทินมีการประเมินสถานการณ์ด้วยว่าเรื่องของการจับกุมตัวบรรดาตัวประกันจะเป็นชาวต่างชาติจะเป็นคนไทยที่ถูกจับกุมตัวไปเนี่ยมองอย่างไรบ้างคุณสุทินประเมินแบบนี้ไม่ได้เป็นการจับไปเพื่อเรียกค่าไถ่และไม่ได้เจาะจงว่าเป็นประเทศไหนประเทศหนึ่งเป็นการจับแบบกวาดต้อนทุกๆประเทศส่วนถ้าหากในอนาคตจะมีการเรียกค่าไถ่ทางกระทรวงการต่างประเทศกำลังวางแผนรองรับอยู่จากข้อมูลข่าวมีแนวโน้มว่าจะนำผู้ที่ถูกจับกุมตัวไปนั้นจะนำไปเป็นโล่มนุษย์ซึ่งมีความเสี่ยงในทุกด้านทั้งนี้ต้องรอทางการอิส